สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Knack Chira นะจ๊ะก็วันนี้เรามาถ่ายกันบนรถเพราะว่ามีเหตุนะคะที่แน็กจะต้องแบบรีบออกมาข้างนอกนะก็เลยไม่ได้ถ่ายที่บ้านจริงๆจะถ่ายที่บ้านแหละแต่ว่าต้องมาไปรษณีย์ก่อนกลัวไปรษณีย์ปิดก็เลยขับรถออกมาก่อนเราก็เลยต้องมารีวิวกันบนรถนะคะ <laughs> เนี่ยวันนี้เนี่ยแน็กจะมาลองตัวนี้นะคะเป็นคุชชั่นที่สำหรับผู้ชายจ้าเป็นตัวนี้เลยชื่อว่า Oppa Style All In One Skin Care Men Cushion SPF 50 PA 3+ นะจ๊ะก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะคะซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยมันออกมานานมากมากมากแล้วนะเห็นนานแล้วแหละแต่ว่าก็ยังไม่ได้ลองสักทีนึงจนอีกทีนึงเนี่ยไปเจอใน Shopee ซึ่งราคามันถูกมากเหมือนเขาน่าจะเหมือนเขาเรียกว่าอะไรช่วงเซลล์อะลดราคาเหลือมา100 กว่าบาทเท่านั้นเองค่ะทางเราก็เลยไม่พลาดที่จะซอยให้ทุกคนดูนะคะแน็กเชื่อว่า คลิปนี้เนี่ยจะต้องแบบว่าถูกใจลูกสาวต่างๆแน่นอนนะก็เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่านะคะว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยผู้หญิงผิวเข้มใช้แล้วจะรอดหรือเปล่านะซึ่งสีที่แน็กซื้อมาเนี่ยก็จะเป็นเบอร์ 03 นะคะเป็นชื่อสีว่า Cocoa Skin นะเราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า สีเข้มของเกาหลีเนี่ยมันจะเข้มสำหรับสาวไทยไหมอะไรอย่างไรก็เดี๋ยวมาลองกันเลยดีกว่านะคะเพื่อไม่ให้การเสียเวลาระหว่างพูดไปก็แกะไปด้วย <laughs> วันนี้ก็จะรีวิวกันแบบชิลๆนะจ๊ะตัวนี้เนี่ยคำเคลมของเขาบอกว่าผู้ชายผิวใสไม่ได้หรออ๋อมีการเขียนต่างๆแล้วก็บอกว่าอันนี้เนี่ยปกปิดรอยนะคะบำรุงผิวแล้วก็กันแดดไปในตัวด้วยเลยนะและส่วนที่เหลือก็จะเป็นภาษาเกาหลีและภาษาอังกฤษ <laughs> ซึ่งเราจะไม่อ่านให้ฟัง <laughs> นะคะโอเคเรามาดูตลับกันดีกว่าเนาะตลับของเขาก็จะเป็นแบบนี้เลยจ้าแมนๆครับนะคะเป็นสีดำเรียบๆแบบนี้พกไว้ไม่โป๊ะนะคะหยิบขึ้นมาก็คือคงไม่มีใครว่าอะไรนะพอเปิดเข้ามาข้างในมีกระจกให้มี ตัวนี้นะคะพัฟคุชชั่นประมาณนี้เลยซึ่งเขาให้มาในปริมาณ15 กรัมนะคะก็เป็นปริมาณของคุชชั่นทั่วไปเลยเนาะอันนี้เนี่ยแน็กซื้อมาที่ Shopee นะคะราคา100 กว่าบาทเท่านั้นเองอะคือมันถูกมากจากที่ตอนแรกราคาจะอยู่ที่ประมาณ400ได้นะคะประมาณ300-400นะคะลดราคากันแบบกระหน่ำมากเวอร์ก็เลยอะต้องซื้อมาหรอกมันแกะยากจังเลยทุกคนแป๊บนึงนะ <laughs> โอเคแกะได้แล้วมาเรามาดูสีกันเลยดีกว่านะคะเพราะว่าเป็นสิ่งที่ลุ้นที่สุดนะไอ้เข้มมาแน็กว่าเข้มแหละแต่จะเหลืองไหมเรามาดูกันนะคะ โอ้ ให้ดูสีนะจ๊ะ เฮ้ย สีคือแทบจะกลืนไปเลยนะคะแต่ว่าจากที่สังเกตเนี่ยมันไม่ค่อยอมเหลืองนะทุกคนจะปาดตรงนี้จะได้เห็นสีกันชัดๆนี่เห็นไหมคะคือสีมันไม่ค่อยอมเหลืองเท่าไหร่นะแต่ถามว่าเข้มไหมเข้มสีเขาจะมีความแบบแซลมอนนิดๆอะแบบส้มๆนะคะก็จะแทนๆแบบแทนส้มๆเหมือน bronzer นะ มาลองที่หน้ากันเลยดีกว่าซึ่งหน้าตอนนี้ของแน็กเนี่ย เอาเป็นว่าเราไปแพ้อะไรบางอย่างแล้วก็เลยกลายเป็นแบบนี้นะคะทุกคน การปกปิดก็ว่าได้อยู่นะ การปกปิดของเขาจะระดับประมาณนี้นะคะทุกคนถ้าลงหนึ่งชั้นเห็นตรงนี้ไหม ไฝแมลงวันของแน็กเนี่ยก็จะปกปิดได้ประมาณนี้นะคะ ถ้าเป็นพวกรอย เล่นใหญ่ประมาณนี้เนี่ยก็อาจจะปกปิดได้ไม่มิดนะไม่ใช่เป็น full coverage นะคะก็จะแบบกลางๆนะปกปิดได้ในระดับหนึ่งถ้าอยากได้เพิ่มก็คงต้องบิวเอาเดี๋ยวเราลอง แทบๆเพิ่มดูนะจ๊ะ ว่าแบบก็ได้อยู่นะไม่แย่นะ เนี่ย ของจริงมันอยู่ตรงนี้ค่ะทุกคน นี่ดูสิ่งที่เน็กแพ้ดิแบบเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นกับชีวิต มันแย่มาก อ่ะ โป้มก็ให้ถ้ามันดำมากก็คือต้องซ้ำหรือไม่ก็คอนซีลเลอร์เนาะสีแน็กว่าได้อยู่นะคะคือมันเข้มนะถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้แบบว่าเป็นโทนเหลืองที่แน็กชอบแต่ว่าเฮ้ยมันไม่ได้แย่นะคะทุกคนแล้วก็ได้งานผิวที่เกาหลีปะล่ะ ความฉ่ำนิดนึงนิดนึงเล่นแสง glow glow คุชชั่นเกาหลีก็คือคุชชั่นเกาหลีอะ อ่ะโอเคเรามาตบกันอีกข้างหนึ่งนะคะ อ่ะก็จะประมาณนี้เดี๋ยวแน็กขอตัวไปแต่งหน้าที่เหลือให้เสร็จก่อนนะคะ โอเคค่ะก็แต่งหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะจะได้ประมาณนี้เลยนะไม่แน่ใจว่าแสงเนี่ยเห็นชัดเจนไหมเดี๋ยวจะ ยกแขนมาเทียบให้ดูนะคะจะได้ประมาณนี้เลยนะอ่ะเดี๋ยวต่อไปนะคะแน็กก็จะไปทดสอบการคุมความมันแล้วก็การติดทนให้นะซึ่งวันนี้เราก็ไม่ได้ทำอะไรมากนะคะไปซื้อของนั่นนู่นนี่แล้วเดี๋ยวก็กลับมากินข้าวที่บ้านนั่งดูซีรีส์อะไรก็ว่ากันไปแล้วเดี๋ยวผ่านไป 5-6 ชั่วโมงแล้วเนี่ยเราจะมาอัปเดตกันนะคะว่าผิวหน้าของแน็กเนี่ยจะเป็นอย่างไรบ้างค่ะ ว้าวค่ะ ถามว่ามาซื้ออะไรมาซื้อ เทปใส สำหรับแพ็คของนะคะ มาซื้อแฟ้ม3ห่วง แต่ไออันที่เราชอบเนี่ย มัน2ห่วงอะทุกคนคือแบบอันน่ารักน่ารัก2ห่วงหมดเลยและอันใหญ่เนี่ยคืออันที่3ห่วงซึ่งมันไม่สวยอะ มาเสียเที่ยวอะเซ็งอะค่ะก็กลับกันมาที่บ้านแล้วนะคะซึ่งตอนนี้เนี่ยเป็นเวลาเที่ยงคืนกว่าๆแล้วแหละเราทุกคนในบ้านก็นอนไปหมดแล้ว <laughs> เราก็เลยพูดเสียงดังไม่ได้เพราะวันนี้แน็กก็มาถ่ายห้องนั่งเล่นนะเพราะว่าอยากเปลี่ยน background เฉยๆนะคะซึ่งตอนนี้เนี่ยมันผ่านไปประมาณ7ชั่วโมงครึ่งได้แล้วนะเลยเวลากันมาเยอะเลยทีเดียวเพราะว่าติดซีรีส์ดูจะแบบว่ายันตอนจบเลยนะมันสนุกมากเอาเป็นว่าเรื่อง Angry Mom เป็นซีรีส์ของเกาหลีสนุกนะคะก็ไปหาดูกันได้นะโอเคนอกเรื่องพอละเดี๋ยวเรามาอัปเดตผิวหน้ากันดีกว่านะจ๊ะอ่ะยืดหน้ามาให้ดูกันใกล้ๆกล้องโฟกัสนิดนึง กล้องโฟกัสหน่อยจ้าโอเคก็อันนี้คือสภาพผลลัพธ์ของเรานะคะความมันก็จะประมาณนี้นะคะตรงจมูกหน้าแก้มอะไรเงี้ยมันอย่างชัดเจนนะแล้วก็การติดทนอะไรเงี้ยนะว่ามันยังโอเคอยู่เพราะว่าการปกปิดมันก็ยังแบบไม่ได้แย่อะไรไม่ได้เห็นเป็นรอยสิวชัดเจนนะคะอ่ะก็จะประมาณนี้แล้วก็ถามว่าตกร่องเป็นคราบไหมมีนิดนึงที่เป็นคราบเล็กน้อยเท่านั้นนะคะไม่ได้มีปัญหาอะไรมากมายโดยรวมแล้วเนี่ยแน็กถือว่าค่อนข้างที่จะพอใจกับผลลัพธ์นะคะคือผ่านไป7ชั่วโมงกว่าแล้วเนี่ยหน้าประมาณนี้เนี่ยก็แบบมันไม่ได้น่าเกลียดนะคือมันมันมากก็จริงแต่ว่ามันไม่ได้เป็นสังขยานะคะทุกคนแน็กว่ามันยังแบบ ไม่รู้ว่าแน็กว่ามันดูเป็นเกาหลีมากเลยดูดิไฮไลท์แบบว่าไม่ต้องไฮไลท์อะทุกคนนึกออกปะ ไฮไลท์ได้ด้วยตัวเองจ้าโอเคก็เดี๋ยวแน็กใช้กระดาษซับความมันซับหน้าให้เสร็จนะแล้วเดี๋ยวก็มาสรุปกันเลยนะคะว่าหลังจากที่เราใช้ cushion ตัวนี้แล้วเนี่ยรู้สึกอย่างไรบ้างนะคะโอเคค่ะก็มาสรุปกันเลยนะคะอย่างแรกเนี่ยก็เป็นในเรื่องของแพ็กเกจก็มีความเรียบง่ายดีนะเป็นมาตรฐาน cushion ทั่วไปนะคะไม่ได้แบบว่าแย่อะไรนะเป็นแบบตลับ cushion นะจ๊ะมันก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะคะแต่แน็กชอบตรงที่แบบมันเป็นสีดำแล้วก็มีแค่นี้ไม่ต้องมีลวดลายอะไรมากนะคะบ่งบอกถึงความเป็นแบบว่าสไตล์ผู้ชายดีนะอย่างที่เขาบอกเลยคือ Oppa Style ก็คือถือว่าตอบโจทย์นะคะสำหรับผู้ชายที่ใช้ cushion อะไรอย่างนี้นะแล้วก็มาในส่วนของเนื้อสัมผัสอันนี้ค่อนข้างที่จะชอบนะคะลงผิวหน้าไปแล้วเนี่ยเกลี่ยง่ายแล้วก็รู้สึกว่ามันไม่ได้หนักหน้าระหว่างวันนะส่วนตัวเนี่ยผ่านไประหว่างวันไม่ได้มีความรู้สึกแบบว่าโอ้ไม่ไหวแล้วฉันอยากล้างหน้าอะไรเงี้ยไม่ได้รู้สึกแบบนั้นค่อนข้างที่จะโอเคนะคะแล้วก็มาในส่วนของสีเนี่ยเบอร์3ถือว่าค่อนข้างที่จะเข้มเลยนะแต่ถ้ามันโทนเหลืองก็จะดีกว่านี้มากๆเลยนะคะอันนี้มันมีความแบบแทนบ่มแดดนะมีความส้มๆแซลมอนสักนิดนึงนะคะอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเขาเรียกว่าอะไรโทนสีผิวแต่ละคนเนาะโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยนะอยากให้มันเหลืองกว่านี้นะคะแล้วก็มาในส่วนของการติดทนการคุมความมันอย่างที่ทุกคนเห็นเลยก็คือการคุมความมันเนี่ยก็ยังเฉยๆนะแต่ว่ามันไม่ได้แย่อะไรนะคะเพราะว่า ความมันที่เราได้เนี่ยมันก็ยังไม่ได้เต็มทั้งแผ่นแล้วก็ มันผ่านมาตั้ง7ชั่วโมงอะเนาะก็เลยไม่ได้แบบคาดหวังอะไรมากนะคะซึ่งตอนที่มันผ่านไปประมาณ5ชั่วโมง6ชั่วโมงอะไรเงี้ยคือหน้ามันไม่ได้มันเท่านี้ไงก็เลยว่ามันไม่ได้น่าเกลียดอะไรนะแล้วมาในส่วนของความติดทนอะไรเงี้ยก็ยังติดทนดีอยู่นะคะแต่ว่ามันก็มีแบบพวกคราบคุชชั่นเนี่ยหลุดออกมากับแผ่นซับความมันด้วยเลยนะ อ่ะประมาณนี้เห็นไหมว่ามันเป็นคราบแบบคราบแป้งคราบ cushion ออกมานะคะก็มีหลุดมาบ้างนะ แล้วก็มาในส่วนของราคาและความคุ้มค่านะคะสรุปเลยแนทรู้สึกว่า แน็กซื้อมาเท่าไหร่นะจำไม่ได้ประมาณ150 บาทไม่แน่ใจนะคะแต่ว่าไม่เกิน200แน่นอนซึ่งมันถูกมากจริงทุกคนนะคะถ้าเทียบกับราคาแล้วเนี่ยเฮ้ยแน็กเชียร์ให้ไปลองกันดูนะตัวนี้เนี่ยก็มีด้วยกันทั้งหมด3สีนะคะก็ถ้าได้สีที่ถูกใจแน็กเชื่อว่าทุกคนน่าจะชอบกันแหละเนาะเพราะว่ามันราคาไม่แพงไม่ต้องคาดหวังอะไรมากและผลลัพธ์ก็ออกมาเป็นที่น่าพอใจนะคะโอเคก็จบไปแล้วนะจ๊ะกับคลิปลองของหวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนเลยนะคะแล้วก็ใครที่แบบสนใจตัวนี้แล้วก็แบบพี่แน็กซื้อที่ไหน พูดไปแล้วค่ะซื้อที่ Shopee นะคะ ลองไป search ดูนะจ๊ะ Oppa Style นะมันมีหลายร้านนะคะ ไม่อยากบอกว่าร้านไหนเพราะว่าเดี๋ยวรายได้จะไปกระจุกที่ร้านนั้นร้านเดียว เอาเป็นว่ากระจายกระจายให้แม่แม่ค้าหลายๆคนนะคะแม่แม่ค้าซะด้วยนะโอเคสำหรับวันนี้เนี่ยก็ไม่มีอะไรนะคะเนี่ยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะแล้วไปเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย